สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเกม One Punch Man นะครับ วันนี้พี่ก็จะมาพูดในส่วนของเรื่อง เออยู่ไหนวะเดี๋ยวของที่พี่จะพูดนอมันไปอยู่ไหนนอเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ก็หาก่อนนะครับ ในส่วนของเรื่องนี้นะครับ ตั๋วท้าสู้อารีนานะครับ ถามว่าตั๋วท้าสู้อารีนานะครับ เราได้มาจากไหนครับ ได้มาจากกิจกรรมนะครับ จะเห็นว่านี่ครับอยู่ในกิจกรรมของแผนพัฒนานะครับ ถ้าใครเล่นจนครบแล้วจะรู้นะครับ มันให้มาทั้งหมด สาม quest นะครับ ซึ่งแต่ละ quest quest แรกให้มาหนึ่งชิ้นนะครับ quest สองให้มาสองชิ้นแล้วครับ และ quest สุดท้าย quest ที่สามให้มาสามชิ้นนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าถ้าเราบริหารจัดการใช้ ตั๋วท้าสู้อารีนาดีๆนะครับ ต้องต้องรู้ก่อนนะครับ ว่ากิจกรรมนี้มีเวลาให้ทำแค่สามวันนะครับ ถ้าเราบริหารจัดการดีๆ เราจะสามารถประหยัดเพชรได้ถึงห้าร้อยหกสิบเม็ดเลยนะครับ หลายคนอาจจะงงเฮ้ยพี่มันเต็มที่มันก็น่าจะสี่ร้อยป่ะ ใช้หกใบคือครั้งแรกฟรีห้าครั้งถูกไหมครับ แล้วก็ ไปวันถัดไปฟรีอีกหนึ่งครั้งถูกไหมครับ มันจะ save ไปสามร้อยกับอีกหนึ่งร้อยเป็นสี่ร้อยเม็ดถูกไหมครับ แต่ถ้าใช้วิธีพี่น้องจะสามารถประหยัดเพชรได้ถึงห้าร้อยหกสิบเลยนะครับ แต่พี่อยากจะบอกหนึ่งครับ ถ้ากิจกรรมมันมีเวลาห้าวันอะพี่สามารถ save ได้ถึงห้าร้อยแปดสิบเม็ดเลยนะครับ แต่โอเคครับสามวันก็สามวันครับ แต่จะบอกให้ครับว่าทำยังไงให้ save เพชรได้ถึง ห้าร้อยหกสิบเม็ดนะครับ อ่าเราไปดูกันครับ ถ้าพูดกิจกรรมวันแรกนะครับ ถามเราทำยังไง อันนี้ไอพี่ทำไปแล้วนะครับ อาจจะอธิบาย อาจจะเป็นการอธิบายแล้วกันจะได้เข้าใจ ก็คือวันแรกน้องรับปกติครับ ถ้าน้องเป็นแบบคนที่ต้องตีท้าสู้อารีนาสิบครั้งถูกไหมครับ เพื่อจะเอา เจ้าสิ่งนี้นะครับ พี่ว่าหลายคนก็คงต้องตีเนาะ แต่บางคนอาจจะแบบเฮ้ยเก็บหมดทีเดียวจริงพี่แนะนำครับอย่าเก็บให้หมดทีเดียวนะ เก็บไปวันละ วันละ quest พอ อย่างนี้พี่บอกในคลิปคลิปก่อนหน้านี้ไปนะครับ เห็นไหมครับ เราก็ต้องตีครบสิบครั้งครับ เพื่อจะเอากล่องสิ่งนี้นะครับ กล่องเลือกสากล เอส เอส อาร์ นะครับ ถามจะเห็นนะครับว่าพี่มีตั๋วเหลืออีกหนึ่งใบ ไปใช้วันถัดไปครับ เดี๋ยวพี่จะอธิบายครับว่าทำยังไงให้ได้ห้าร้อยหกสิบเม็ด วันแรกถ้าทำถ้าจำจากกิจกรรมนะครับ น้องก็รับปกติครับ แล้วน้องก็ตีไปใช่ไหมล่ะครับ เดี๋ยวนะอยู่ไหนเอ่ย อ่า วันแรกก็รับ quest ไปหนึ่ง quest ก่อน แต่ว่า quest สองเราอย่าเพิ่งรับนะครับ ให้รอวันถัดไปรับ quest แรกเราก็จะมีตั๋วหนึ่งใบถูกไหมครับ ตีไปทั้งหมด ห้าครั้ง ใช้เพชรสี่ครั้งบวก ตั๋วท้าสู้เลน่าอีกหนึ่งใบ เราจะเสียเพชรทั้งหมดก็คือ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ เป็น สองร้อยเพชรถูกไหมครับ เราประหยัดไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยเพชรอ่านับไปนะ วันที่สองครับก็คือเรารับเฟสของวันที่สอง อันนี้อาจจะไม่งงกันเนาะแล้วปกติก็คือ เรารับมันจะมีตั๋วท้าสู้ให้มาสองใบเราก็สู้ไปเลย ตีฟรีห้าครั้งสู้เพิ่มอีกสามถูกไหมครับ แล้วก็ใช้ตั๋วอีกสองมันจะทำให้เราประหยัดเพชรไปร้อยกับอีกแปดสิบ เม็ดนะครับ รวมเป็นสองร้อยแปดสิบถูกไหมครับ แต่คราวนี้น้องอาจจะงงแล้วทำไงว่าให้ได้อีกสองร้อยแปดสิบ พี่จะบอกให้ครับเนี่ยครับมันสำคัญอยู่ที่วันสุดท้ายครับ วันสุดท้ายนะครับ เฟสสามนะครับมันจะมีสามใบเมื่อกี้จะเห็นนะครับว่าพี่เหลือหนึ่งใบพี่ทำยังไงก็คือ พี่ตีไปเลยครับห้าครั้ง ฟรีห้าครั้งถูกไหมครับแล้วพี่ตีต่อเพิ่มอีกสามครั้งครับ ถูกไหมครับพี่จะเสียเพชรเพิ่มอีก ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบนะครับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเม็ดถูกไหมครับ แล้วพี่ก็ใช้ แล้วพี่ถึงค่อยไปรับตั๋วครับตั๋วอีกสามใบสุดท้ายที่เหลือครับแล้วตีฟรีไปอีกสองทีครับใช้ตั๋วไปสองใบนะครับ ก็จะครบสิบครั้งพอดีถูกไหมครับแต่พี่จะประหยัดไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหมครับรวมกับของเก่าที่เป็นสองร้อยแปดสิบบวกหนึ่งร้อยแปดสิบก็คือ สี่ร้อยหกสิบถูกไหมครับ แล้วใบสุดท้าย เราถึงเอาค่อยเอามาตีอีกวันนะครับ จะเห็นนะครับนี่ครับ ว่าพี่ยังเหลือตั๋วอีกใบพี่ไว้ตีวันถัดไปนะครับก็จะเป็นเราใช้ทั้งหมดสี่วันนะครับแต่เรารับภายในสามวันนะครับ ก็คือวันวันพรุ่งนี้พี่ก็จะตีฟรีอีกห้า แล้วบวกตีเพิ่มอีกสี่ก็คือเราจะเสียเพชรไปอีกสองร้อยเม็ดถูกไหมครับ แล้วเราใช้ตั๋วก็ประหยัดไปอีกร้อยหนึ่งถูกไหมครับสรุปคือทั้งหมด มันก็จะประหยัดเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ เดี๋ยวนะครับวันแรกวันแรกร้อยก่อน วันสองก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ วันสามก็อีก หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้ววันสุดท้ายได้อีกร้อยหนึ่งครับเบ็ดเสร็จรวมกันก็คือ ห้าร้อยหกสิบถูกไหมครับ เห็นไหมครับถ้าเราบริหารจัดการดีๆเราก็สามารถใช้ตั๋วหกใบ save ไปได้ถึงห้าร้อยหกสิบเพชรนะครับจากที่คนปกติเขาเล่นกันจะ save ได้แค่สี่ร้อยถูกไหมครับ คิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นความรู้สำหรับใครหลายๆคนนะครับในการใช้ตั๋วท้าสู้อารีนาครับ ซึ่งมันสามารถใช้ได้ตลอดนะครับถ้ามีกิจกรรมแบบนี้มา ซึ่งพี่หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับจะได้เอาทริคนี้ไปใช้กันนะครับ ซึ่งมันประหยัดเพชรเยอะนะครับสำหรับสายฟรีอย่างเรา ซึ่งถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใคร อยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับถ้าเป็นเกมน่าสนใจเดี๋ยวพี่ก็จะไปลองเล่นดูครับแล้วก็ทำบทสรุปมาให้เนาะ อ่ะเดี๋ยวว่ากันอีกนิดนึง หลายคนแบบอาจจะสงสัยว่า พลังพี่สองล้านกว่าเนี่ยครับ มันไก่กาปะอ่ะเดี๋ยวให้พี่ดูเลยครับ นี่นะครับตอนนี้พี่มาอยู่แลบอยู่ที่เจ็ดศูนย์หนึ่งแล้วนะครับ จะเห็นว่าบางคน นี่ครับ ตอนนี้พี่มาอยู่ที่อันดับสิบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันก็ได้ครับ จะเห็นนะครับว่าบางคนพลังเยอะกว่าพี่นะครับ แต่เขาก็ยังไม่สามารถผ่านด่านได้นะครับ เห็นไหมครับ พลังสามล้านกว่าอยู่ที่ ชั้นชั้นหกหนึ่งศูนย์กัน เห็นไหมครับ สามล้านสี่ดูดีๆนะครับ อันนี้มันเป็นอยู่ที่การกลยุทธ์แล้วนะครับ เห็นไหมครับ พี่พลังแค่สองล้านสองเองนะครับ แต่พี่ขึ้นไปแซงคนอื่นแล้วครับ มันอยู่ที่เราการใช้เล่นอ่ะเจ็ดทีมมันก็เห็นอยู่นะครับ ว่าฟ้องว่าที่ใช้ทีมอะไรเห็นปะ แต่ตอนพี่ใช้ลุยด่านแลบพี่บอกเลยว่าพี่ใช้หลักๆก็มีโกลิบาส โกเคสึจักรพรรดิเด็ก บอลทอง ฟูบุกิส่วนหน้ากากหวานพี่จะสลับบ้างบางทีพี่จะใช้เป็นตัวอื่นครับ อาจจะใช้เป็นเดี๋ยวนะพี่ขอนึกก่อนพี่ใช้ตัวอะไรวะตอนนี้พี่ลงด่านเดี๋ยวนะ รู้สึกจะใช้เป็นเดี๋ยวพี่ขอนึกก่อนนะครับ มันจะมีตัวพี่ใช้อยู่มันสังเกตนะครับพวกนี้จะเป็น skill หมู่ครับแต่ว่าได้ แต่ที่คอจักรพรรดิเด็กที่พี่ใช้นะครับจะเป็นรีวิวสี่นะครับที่พี่เคยรีวิวไปแล้วเพราะว่าเวลาบอลทองยิงมันจะได้ลูกพลังงานเพิ่มมาอีกหนึ่งลูกนะครับเวลาติดบทขยี้นะครับ อ่าเดี๋ยวนะอีกตัวหนึ่งพี่ใช้ตัวอะไรนอพี่ขอนึกก่อน หนึ่งสองสาม skill หมู่ ซึ่งจะมีพี่สลับหน้ากากหวานกับตัวอื่นอีกตัวหนึ่งนะครับน่าจะเป็นอ๋อวัคซีนแมนครับ เออพี่ก็ว่าอยู่ว่ามันตัวอะไร คืออย่างถ้าน้องเล่นใครที่เล่นจะจะเจอปัญหานะครับถ้าสายโจมตีเพียวๆเนี่ยครับ เล่นด่าน แลบวิจัยยีนด่านที่แบบหกร้อยกว่าเนี่ยจะเจอปัญหาทันทีนะครับว่าเจอไอ้พวกร่างโคลนครับมันมีไม่ย่อท้อนะครับถ้าเราไม่มีพวก skill กัดกร่อนเนี่ยครับ มันมันจะไม่สามารถทำลายไม่ย่อท้อของเขาได้คือน้องต้องโจมตีจนเขาเลือดแดงจริงๆครับแล้วมันไม่ย่อท้อเขาถึงจะทำงานซึ่งถ้าพลังเราไม่พอเนี่ยจะเห็นหลายๆคนนะครับเห็นไหมครับ พลังเขาอยู่ที่สี่ล้านกว่าแต่เขาไม่สามารถผ่านได้นะครับเพราะว่ามันติดที่ว่าไม่ย่อท้อนี่แหละครับแต่พี่ใช้สายกัดกร่อนช่วยครับ ถึงบอกว่าโกลิบาสมีประโยชน์นะครับในการผ่านแลบวิจัยครับ เพราะว่าเวลามันใช้คู่กับวัคซีนแมนมันจะทำให้ติดกัดกร่อนครับทำให้ ราก โคนมันเสีย ความสามารถไม่ย่อท้อไปครับซึ่งจะทำให้เรา เวลาเล่นเราให้พยายามให้เขาติดพิษหลายๆตัวครับเพราะว่าบวกกับ skill passive ของวัคซีนแมนมันจะทำให้ ไม่ย่อท้อเสียได้ง่ายครับและทำให้ตายเลยโดยที่บางทีเราไม่โดนโจมตีนะครับ ส่วนนี้พี่ว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนครับที่ไม่รู้ว่าผ่านยังไงอันนี้พี่แนะนำวิธีผ่านให้เนาะ เป็นแถมให้อ่า ยังไงคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับก็ขอให้ทุกๆคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ